อ่ะวันนี้จะมาเช็คสิทธิ์ บัตรทองนะครับผมย้ายทะเบียนบ้านแล้วผมจะมาเช็คสิทธิ์บัตรทองวันนี้ เจ็บหน้าอก จะมา หาหมอ สวัสดีครับ มามา หยุดพอดีหยุดพอดี เดี๋ยวมากันเลย บัตรทอง ยังเลยผมยังไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยบ้านเฮาเลยยังเลย และ อืม ถ้าวันนี้เฮารักษาเลยมันมันบ่ได้แม่นบ่มันต้อง อ่ะก็คือว่าไปย้ายก่อนบ่ ตรวจก่อนบ่ ผมอยู่บ้านโนนสะอาด ที่เขาบ่ให้ขึ้นไป อ๋ออ๋อ ได้ได้ได้ แม่น
ว่าไงครับ มานั่งรอใครครับ <laughs> มานั่งรอพ่อ แหม
ตอนนี้ก็รอคิวอยู่นะครับ รอคิวอยู่ รอกันไปไม่เป็นไร ครั้งแรกที่มาใช้บริการเองมีแต่พาลูกกับ คนอื่นมาตัวเองมานี่รู้สึกแบบ ตื่นเต้นไงไม่รู้ <laughs> ลีเด้ ใช่ไหมตื่นเต้นไหม <laughs> สตันมาเป็นเพื่อนกับปุ้ย นี่ครับรอคิวก่อนเด้อ
เนี่ยจะหมดดีโอดอีก
หนักว่ะ
โอดอีก น้อง
แก้ว อืม
ในยามจะเดือนเราหักเนี่ยเนี่ย
คอแห้ง
เมียที่มันมุนตาอะไร
ตอนนี้พักเที่ยงก่อนนะครับเพราะว่า ติดเที่ยงเดี๋ยวจะหาอะไรกินก่อน ห้องหาโอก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 กินข้าวมันไก่ไหม
ไป หาแม่ค้าไปข้าวมันไก่ไป
กินไหมกินไหม กินข้าวมันไก่ไหม
อืม
ปะ กินข้าวมันไก่ เอาข้าวขาหมู เอาอยากกินขาหมูเนาะ
ทำไมมีแต่ขาหนูนี่แล้ว
<laughs> โอ้ขาหนูไม่ใหญ่เท่าขาเมีย
ตายแล้วค่อยแข่งไม่กล้าแข่งเลยค่ะ
เอาเลย
จ้า
เอา
จะหมดแล้วนะคะเหลือแต่
จะหมดแล้วเหรอหมูแดง
กรอบกับหมูแดง
กรอบกับหมูแดง
ก็มาทีหลังทุกทีเลยเจ้า
มาทีหลัง
เอากรอบ
ก็อยาก
กรอบ อยากกินข้าวมันไก่ก็ไม่ได้กินแล้ว
เออ
เอาเห็ดละโงกมาแลกเด้อ
โอ้ยเจ้าของนอนเฝ้ายังไม่ได้กิน
โอ้ยข่อยกับไปหาเห็ดเผิงโขมเพราะว่าเห็ดเผิงโขมออก
เอาข้าวมันไก่หนึ่งกล่อง
ครับลูก แต่เป็นข้าวขาวได้ไหมครับพระเอก
ได้ได้ เอาไหม
มาทำไมครับ
ค่อยนี่ละเจ็บเจ็บเอิก
เอา
เจ็บเอิกเจ็บหัวใจ
อืมอกหัก
คิดฮอดอีหลา
น่ะ อีหลากับเขาแต่โขกเนาะดังแต่หน้าเนาะอีหลา
คิดฮอดอีหลาหลายก็เลยเจ็บ บ่ได้เจ็บตัวนั้นเด้
แหน่
เขานำ
อีหลานำเอาสิ
<laughs> บ่อีเฒ่า
อีเขา
อีเฒ่านำเอา
แม่เสร็จแล้วค่ะแม่แยกไหมหรือราดเลย
แม่สั่ง สั่งกับข้าวกับอาหาร
แยกน้ำจิ้มเนาะ
นี่อยู่
พอจะขึ้นไปส่งคุณหมอกับพ่านหอดอยู่
อยู่โรงพยาบาล เกือบแม่นบ่ทันเนาะ สิเมื่ออะไรแม่นบ่นี่
จ้า ใกล้ละค่ะ
นานเห็นบ่
ก็แซ่บแต่อยากขาย
เกือบบ่ได้กินแล้ว ไม่เป็นไร อร่อยเลยไม่งั้นจะขายได้ถึง อะไรหลายปีป่ะ
อ้าวแม่นบอก
โอ้ สิเอาซ้ำใดก็เอาแซ่บซ้ำซ้ำข้าวมันไก่นี่ล่ะ
ติดตามคอยได้นี่ฮู้ว่าคอยขายได้หลายปีแล้ว
ว้าย
ไว้ แซ่บเป็นคอยพากินไปเมื่อแล้วได้เหรอน้
ข้าวแต่ว่าหมูแดงบ่มี
คอยกิน แม่บอกตากิน เออคอยทากินไปแล้วแล้ว หมอ
ข้าวมันไก่นะครับนี่อยู่รถเข็นอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แหละเพราะว่า
ทางไปกินไปติดใจ
อ่าติดเที่ยงพักเที่ยงนะ
ไอ้มาพอดีเลย
หาอะไรกินก่อนแต่ว่าผมกินลูกชิ้นไปแล้ว
แม่ร้อยหนึ่งค่ะ
หมูอ้วนจะกินข้าวใช่ไหม
เอาน้ำซุปให้ถุงนึงด้วยนะแม่นะ
เอาไปกินอยู่บ้าน
หิวข้าว
ไม่แยกให้นะจ้า
ฮะ
กินอยู่นี่นะ
กินอยู่นี่แล้วจะไปกินอะไรอยู่บ้าน
ยังไม่ได้เสร็จเลยพ่อยังไม่เสร็จเลย
หมอยังไม่ได้ตรวจเลย
หมอยังไม่ตรวจเหรอครับ
โอ้
ติดเที่ยงนี่แหละเบอร์
ติดเที่ยงอีกกว่าจะตรวจกว่าจะถึงคิวอีก หิวนะพี่กินเลยกินอยู่นี่แหละ
ใส่จานเนาะ
อืม
ใส่จานก็ได้บ่
ใส่จานไหมครับ
ได้ได้เจ้าสิบ่ฟ้าวเมื่อแม่นบ่
ข้าว
บ่ฟ้าวฟ้าวก็ใส่กล้องก็ได้เขาสิไปนั่งกินชิวๆอยู่ศาลาพุ่น
ขึ้นไปท่องบอกบอก
ใส่กล่อง
ใส่กล่องดีกว่า
ใส่กล่องก็ใส่กล่องค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
จ้า
ถ้ารีบก็ทำกินเองเลยค่ะ
เอาจ้าโอ้โหแม่ค้าพูดอย่างนี้
ตายแล้ว
นี่แหละลูกค้าถึงได้เยอะไง เขาไม่ได้ตามเขาไม่ได้ตามมาซื้อนะเขาตามมาเอาเรื่อง
ทำกินเองเลยนะคะ ตังวางหมด แล้วคนละ
ทำตังเองเลยนะ
ไปส่งเขาไปไปส่งเขา
ทำ
ฮะ
เอาซุปน้ำซุปไหมลูกเอาใส่ถ้วยไหม เดี๋ยวเดินไปทอนตังค์ก่อน นี่จ้า
จ้าไปตั้งก่อน
ช้อนอยู่บนกล่องนะครับ
ขอบคุณครับ ไปไปนั่งกิน หาที่นั่งกินกันก่อนพักเที่ยง
เจยืนสั้น
ไป
ไป
อ้าว
เจ้าสิได้อยู่บ่คนเบิ่ง
ตอนนี้ รอพี่เอกเอารถเข้าร่ม รถไปจอดอยู่ข้างนอก นี่ รถตากแดดอยู่ด้านนอก ตอนนี้จะ ถอยรถเอาเข้าร่มนะคะ ตอนนี้ พี่ตั้มนั่งทางนี้ลูกเดี๋ยวพ่อไม่เห็น ต้องอยู่ด้านหลังไว้ เพราะว่าพ่อถอยรถเข้ามา พี่ตั้มไม่ต้องเอารถอยู่ด้านหลังไว้ มาอยู่ตรงต้นไม้นี่เลย อืม